ครับวันนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยโยหรือน้องโยนะครับ จองไว้ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาแล้วนะครับ ซื้อไว้แล้วก็ฝากเราไว้ สองร้อย ต้นนะครับ ซื้อไซส์ หนึ่ง เมตรนะครับ แต่ทางสวนเราแถมให้ เมตรกว่าทุกต้นนะครับ รับรองมาวัดดูได้ เมตรสี่สิบ เมตรห้าสิบ ถึงเมตรเก้าสิบนะครับ เราแถมไซส์นะครับ น้องซื้อเราก็ต้องแถมเยอะๆนะครับ แถมไซส์ให้ด้วยนะครับ ซื้อจำนวน สองร้อย ต้นนะครับ ไซส์เมตร แต่เราก็แถมไซส์ให้เกือบ สอง เมตรเลยนะครับ แล้วก็มาต้นเดือนพฤษภาน้องได้เอาไปปลูก ที่รีสอร์ทแล้ว ยี่สิบ กว่าต้นนะครับ ปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้จะมารับที่ซื้อไว้ต้นเดือนพฤษภา สองร้อย ต้นนะครับ วันนี้จะมารับเองนะครับ ไปส่งก็ไม่ยอมนะครับ เราก็ได้เตรียมกล้าไม้ไว้รอแล้วนะครับ ต้นไม้ที่โตเร็วคือต้นไม้ที่เราลงมือปลูกเลยครับ ไม่พูดเยอะเจ็บคอ ทางสวนเราก็ปลูกไว้เยอะแยะนะครับนู่นไซส์ปลูกไว้ได้สี่ปีกว่านะครับ เกือบห้าปีแล้วนะครับ ก็ให้ลูกเราแล้วนะครับ มีลูกให้เราตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับแล้วไม่ดีเราไม่ปลูกนะครับ ไม้ดีทุกต้นดีทุกชนิดแต่จะชอบเฉพาะบางชนิดเฉพาะเมล็ดนี่เราก็ปลูกไป พันห้าร้อยกว่าต้นแล้วนะครับ น่าจะเกือบพันหกร้อยต้นแล้วนะครับ เราปลูกไป อันนี้ก็กล้าชุดเมตรแปดสิบถึงสองเมตรเรานะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ กล้าไม้ ตอนนี้เราจะเน้นปลูกเมล็ดเยอะที่สุดนะครับ แต่ไม้นานาพันธุ์สวนเราก็มีหลายชนิด เราก็ลงมือปลูกไปแล้วครับ เป็นหมื่นๆต้นแล้วครับ รวมทั้งหมด เดี๋ยววันนี้น้องมาเอาเราขอสายหยุดไป เดี๋ยวเราก็จะไปขุดตอให้เลยนะครับ ไปขุดตอสายหยุดให้เลยนะครับ อันนี้เราก็ปลูกได้ประมาณสามปีนะครับ ต้นนี้มะริดใหญ่เลยนะครับ ประมาณหน้าสามนะครับ สามปี เป็นไม้ที่ค่อนข้างโตไวนะครับ ไม่โตช้านะครับ สูงปีละหนึ่งเมตรกว่านะครับเมล็ดไม้มากคุณค่านะครับ เป็นไม้ป่าให้มีผลให้รับประทานได้นะครับ ผลของเขาก็จะหอมหวานนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ เนื้อไม้ก็ปลูกบ้านสร้างเรือนเฟอร์นิเจอร์ทำเครื่องดนตรีต่างๆนะครับทำทำระนาดเอกในชั้นหนึ่งเลยนะครับ เป็นไม้ที่เกือบสูญพันธุ์นะครับ จัดอยู่ในไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ